แต่ยังไม่ได้โรยน้ำอ้อยเดียวเนี่ย
ใช่ครับ
ใช้ครั้งหนึ่งกับฝันให้มันได้รู้ ใจสักวัน มันต้องเสี่ยงแต่รู้ ว่ามีเพียง ข้ามไป ปล่อยเรือไว้อย่างนั้นออกตามฝันสักที หากอยากเห็นพื้นแผ่นดินสดใส แต่ไม่ยอมลอยเรือข้ามไป ปล่อยเรือแล้วอีกเมื่อไรเธอถึงฟังไฟตั้งใจสักวัน
กันยอดครับ
ตั้งแต่วันที่รักกันทุกช่องทางคนที่ลืมที่เคยเป็นบนอยู่ทุกวันตอนนี้มันกลับจำได้ทุกอย่างเก็บไว้ในใจไม่พอ ต่อให้เธอขอฉันก็ทำให้เธอไม่ไหวถ้าเธออยากลบอยากลืมเรื่องราว
น้ำตาลมะพร้าวครับอร่อยครับ ไม่เหนียว ชิ้นเล็กก็มีครับ ได้เดี๋ยวพี่เก็บตรงนี้ก่อน เดี๋ยวพี่เก็บตรงนี้ก่อนขอบคุณครับ วิธีการทำก็ อันดับแรกก็จะใช้ข้าวเหนียวกข6นะครับเป็นข้าวเหนียวเก่าครับก็แช่ไว้คืนนึงก็มีน้ำแตงโมก็ส่วนผสมต่างๆที่เราใช้เป็นสูตรของแต่ละบุคคลอะไรอย่างเงี้ยนะครับเนาะด้วยวิธีการทำก็คือ แช่ข้าวไว้1คืนหรือประมาณ 8-9 ชั่วโมงครับแล้วก็ นำมา นึ่งแล้วก็มาปั้นขึ้นรูปครับมันก็จะขึ้นรูปได้เป็นประมาณนี้ครับ บางคนก็เรียกเป็นถ้วยครับแต่ว่าบางคนก็จะเรียกเป็นโอ้งโล้งนะครับ ครับผมก็แล้วแต่วิธีการเรียกแหละแต่ก็คือข้าวแตนนั่นแหละครับ ครับผมหรือข้าวแตนครับแล้วก็นำมาปั้นขึ้นรูปแล้วก็ตากประมาณ 2-3 แดดหรือว่าอบสักประมาณ 3-4 ชั่วโมงครับเพื่อนำมาทอดนำมาใช้ได้
เขาเรียกว่าข้าวแตนอะไร
ข้าวแตนน้ำแตงโมครับผมจะตั้งชื่อว่าเป็นข้าวแตนโอ้งโล้งครับ ครับผมมันจะได้มีกลิ่นอายของเหนือครับใช่ครับ แล้วก็ นำมาตาก2-3แดดแล้วก็อบพออบเสร็จก็นำมาทอดได้ครับ ใช้น้ำมันปาล์มแล้วก็ทอดไฟ แรงครับ
มีกี่รส
ก็ ตอนนี้ก็ถ้าเป็นข้าวแตนน้ำแตงโมของเราก็จะมี3รสชาติครับ คือหวานน้ำตาลมะพร้าวน้ำผึ้งแล้วก็ไม่หวานฮะ ครับผม
แล้วขายราคา
ราคาขาย35 3ถุงร้อยครับ ก็ขายอยู่ที่โอทอปพ่อขุนฮะ ใช่ครับถ้าสนใจนะครับ ก็ข้าวแตนโอ้งโล่งของเรานะครับ ติดต่อได้เบอร์ 0805465564 ครับ เป็นของชุมชนวัดลีครับ